สวดสวดโอ้ยถ้ามีถ้ามีรางวัลอาตมาไปวัดจันทร์ด็อกเตอร์เนาะเพิ่นมีรางวัลขวัญใจประชาชน ลูกหลานบ้านน้ำแค้มได้ ขันอยู่นี่นี่รางวัลอาตมาสิให้ขวัญใจสว สวไปว่าผู้สูงวัยเป็นอย่างว่าที่หนึ่งเพิ่นเสียงดีสองเสียงดังฟังสัตว์ เรียกว่าขวัญใจสวเพราะว่าส่วนมากผู้เฒ่ามีแต่หูตึงๆต้องห้องแห้งๆคืออีเมลบนห้องเสียงมวนๆเนี่ย โอ้ยสัตว์ทุกคำเลยอ่อนซ่อนน่ะน่ะเสียงตบมือกำลังใจอีกสักครั้งโยมแม่น่ะสามต่อแม่สามต่อ น่ะแม่ต่อเนาะตระกูลต่อทั้งหลายวัดทุ่งสว่างบ้านนาวัวบ้านห้วยฝากห้วยฝากห้วย เอาละเวทีนี้ลงแล้วก็เตรียมพร้อมน้ำแคมน่ะเดี๋ยวขึ้นรอเลยเนาะฮะยังไม่พร้อมเหรอ
บ่แม่น
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวรอฟังคณะนั้นก่อนคณะที่กำลังเตรียมพร้อมจะขึ้นสู่เวทีคุณแม่กำลังจับไมค์ในขณะนี้ขอพวกเราผู้ติดตามชมทั้งบ้านและก็อยู่ตรงนี้เสียงตบมือดังให้กับบ้านโพนงามอำมาตำบลทรายขาวเอาเลยแม่ยาวเลยอีแม่คอย
ขอละขอละมัสการพระธรรม ทุกทุกรูปค่ะอีสันอยู่บ้านพลงามบ้านแม่สะอานค่ะ มาขอร้องสารพันยะค่ะ
อีแม่กินข้าวเจ้ามาบ่ เอาเลยแม่เอาเลย <laughs> พูดไทยคนนี้ <laughs> ธรรมดาเนี่ย
สิบห้าค่ำเป็นวันดีวันลือดีเป็นวันเพ็ญ เลี้ยวเห็นเป็นสีทองฝุ่นละอองกาบ่มี อยู่บ้านเกิดสถา เวท จะทำบุญ อุดหนุนศาสนา ให้ก้าวหน้า เจริญไว้ ลงบันได บ้างเลยก็ พอลงจากบันได ทำจิตใจให้พองแผ้ว มาถึงศาลาแล้วใส่บาตรแล้วก็รับศีล ทำจิตใจ ให้มันดีเกิดชาติหน้าจะงดงาม ทานแล้วอย่าบนน้ำจงจดจำคำนี้ไว้ บวนน้ำลายขายน้ำมา ขากซาเลดก็เป็นกรรม เมียทานมาฟังธรรมอย่าพากันนั่งเหงานอน สิบห้าคำนาอ้อนสอนพวกแม่ออกมาจำศีล เดือนสิบกลางพรรษา ท่านอาจารย์ก็ชื่นใจ ทำจิตใจ ฟ้าอินทิรา พร้อมกันปะนมน้อมทางหนุ่มน้อยเท่าสลา ขอน้อมวันทาทูลให้สมบุญทุกท่านเถิด ขอน้อมวันทาทูลให้สมบูรณ์ทุกท่านเถิด เวลามาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายพระพุทธ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา ไว้วันทาขอลาก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอนปานมกรสวัสดี ทำจิตใจ ให้มันหนีจิตข้ามีขนานา ต่อท้ายด้วยวาจา เป็นภาษา ปาลพี อาจารย์ผู้เมตตา จงสุขีทุกท่านเถิด อาจารย์ผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเถิด
เสียงตบมือดังๆให้กำลังใจแม่แม่บ้านโพนงามปีนาใครพ่ออีกเด้อแม่เด้อจะฟ้าไปหยังเด้ออีแม่ข่อยเอ้ยปุ้ย นี่เพิ่นว่าความแก่บ่เป็นอุปสรรคในการขึ้นสู่เวที <laughs> <laughs> โมเมนธรรมดาเด้เออสุดยอดแม่รักษาวัฒนธรรมประเพณีเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย นะจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ต้องไปนะซีเรียสในเรื่องเหล่านั้นนะเพราะว่าถ้าเป็นคณะอื่นเขาก็จะมีการตัดสินทางเสียงสำเนียงการแต่งกายการพร้อมเพรียงแต่เฮ้าคนแก่อาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์เคยจัดแบบชิงแชมป์มาแล้วเยอะทั้งแชมป์ขอนแก่นงานไหมแชมป์สารคามแชมป์ขอนแก่นอุบลราชธานีอุบลขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดมาเบิดแต่ว่าด้วยความที่บ้านเราก็ไม่กล้าทีนี้มีแต่คนทางอื่นมาพี่น้องชาวเลยก็ไม่ค่อยแข่งขันกันเท่าไหร่นักนะลงมารับรางวัลแม่รับเกียรติบัตรและก็นะเป็น ของ ฝากจากคณะกรรมการออกเกียรติบัตรให้กับแม่ๆทั้งหลายและก็ค่าน้ำมันรถกลับบ้านเป็นการช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีณโอกาสต่อไปนี้สองคณะสุดท้าย ซึ่งในวันที่ขับร้องสรภัญญะในวัดพัทรามบ้านฟากนาโดยนะท่านอาจารย์พระครูปริยัติภัทราภรณ์พระอาจารย์ด็อกเตอร์สองคณะนี้ขับเคี่ยวคะแนนกันอย่างสูสีตัดสินออกมาแล้วมีคณะหนึ่งต้อง นิดเดียวจริงๆวันนี้ ถือว่าเราจะมาฟังสองคณะสุดท้าย ซึ่งกำลังอยู่บนเวทีพร้อมที่จะขับร้องให้กับพี่น้องทางบ้านได้ฟังก็คือนะ จากวัดศรีชมพูน้ำแคมท่าลี่